ขบวนรถ CITY 01 car 2นะครับผมตอนนี้กำลังผ่านสัญญาณไฟ Hotel 1028 เตรียมเข้า track 12 นะครับผม เพื่อที่จะขึ้นไปยัง main line โดยผ่านสัญญาณไฟ Hotel 6069 และนี่คือ Desiro Class 360 นะฮะ จากซีเมนต์2012 นะฮะ 2 คือรถ City 01 เป็นรถ City 1 นะครับ City 01 และ 2 ตัวท้ายคือเป็นหัว 2 เป็น car 2 จอดรอสัญญาณไฟแล้วฮะ หรือว่าได้คำสั่งขึ้นเลยจอดรอนะฮะ หน้าสัญญาณไฟ Hotel 6069 ตอนนี้รถบน main line ผ่านไปแล้ว ไม่รู้ว่าจะได้คำสั่งขึ้นเลยไหม รอต่อไปฮะ